Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เรายินดีต้อนรับเยาวชนที่เก่งกอล์ฟอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้องบุญยนุชสุภกิจบุญชู หรือยาย่า ยาย่าหญิงหรือเปล่า
<laughs> ยาย่าอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ยาย่าเฉยๆนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญยนุชสุภกิจบุญชูค่ะ ชื่อเล่นชื่อยาย่าค่ะ ตอนนี้อายุ 12 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่ The American School of Bangkok ค่ะ
ทำไมถึงชื่อยาย่า เพราะคุณพ่อชอบดาราที่ชื่อยาย่านั้นหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจ
มีส่วนบอกได้เลยชัวร์มีส่วน
มีส่วน แน่นอน
แล้วทำไมยาย่านี่เขาสวยทุกคนนะ
เออ
พูดถึงดาราแล้วนี่ก็หลานตามมาเลย
เออ
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีหลานคนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดู หรือว่าติดตามรายการเพราะว่าผมก็ติดตามผลงานของเธอมานะครับถึงแม้อายุ12เดี๋ยวมีเรื่องราวที่คุยเยอะเลย
อืม
แต่คราวนี้เขาเรียนโรงเรียนอะไรนะเอาใหม่สิอีก
The American School of Bangkok ค่ะ
โอ้โหสำเนียงสรุปแล้วเราสัมภาษณ์กันภาษาอะไรดีฝรั่งหรือจีนดีไหมเอาไหมเอา
สำเนียงอเมริกันเลยอ่ะ
ภาษาไทยกัน
ภาษาไทย
อันนี้เป็นโรงเรียนอินเตอร์
โอเค อินเตอร์เลยแหละโรงเรียนที่ดังนะบอก
ค่ะ
นี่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 ใช่ไหมที่แขนนี่ใช่ไหม
ก่อน ดูหน่อยสิดูหน่อย
ค่ะ
นี่ดูดิ
สิ
IPGA ค่ะ
IPGA
ย่อมาจาก
The International Preparatory Golf Academy ค่ะ
ต้องจำแม่นๆนะคุณ
อ๋อเขามีสอนกอล์ฟด้วย
ใช่
มี คือโรงเรียนเนี้ยสถาบันนี้เนี่ยเน้นเรื่องกอล์ฟเลยล่ะเอางี้ดีกว่า
อ่า
นะครับผลิตนักกอล์ฟหลายคน
เขาเอาชื่อเขามาติดที่แขนนี่เขาอนุญาตแล้วให้ตังค์ป่ะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
ไม่ได้ให้แต่เขามีส่วนลดในการเรียนให้
เป็น
เพราะว่า
ค่ะ
เขาเล่นเก่งไงไม่ใช่อยู่ทุกคนจะได้ส่วนลดใช่ไหม
อืม อืม
คือ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
โรงเรียน มีอยู่ที่ไหนแถวไหนมี สนามกอล์ฟให้ซ้อมยังไง
อยู่โรงเรียนอยู่แถวบางนาค่ะ
โอเค
ซ้อม
พูดดังๆอีกหน่อยลูกพูดแบบลุงเนี่ย
เหมือน
โรงเรียนอยู่แถวบางนาค่ะ
เออนี่ต้องอย่างนี้
เรียนซ้อมกอล์ฟสนามมีที่กรีนวัลเล่
ใช่
โอ้อยู่ใกล้ๆกรีนวัลเล่
มีหลานคนหนึ่งเคยมาด้วยนะ
อืม
เมื่อไม่นานนี้จากโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ พี่มาชองวะค่ะ
พี่มาอะไรนะ
พี่มาชอง
ใช่ใช่เท่ชื่อมาชองชื่อยาย่าอะไรนี้นะ
อืม อืม
ทำไมเด็กอินเตอร์ต้องชื่อเท่ๆกันนะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราเลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีหลานเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราดูวงสวิงของเธอด้วยบอกซิ ที่ผมจะให้ดู
เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่กี่ขวบ
เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่7 ขวบค่ะ
7 ขวบตอนนี้อายุ 12
ค่ะ ค่ะ
5 ปีแล้ว
ก็ถือว่าอายุกำลังดี คือ
5 ปีแล้วตอนนี้แฮนดิแคปเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
แฮนดิแคป3
แฮนดิแคป3ก็จริงอะแข่งแบบแข่งขันนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน
อ่า
ไปเล่นนั่นสิ่งแรกสุดไปเริ่ม เล่นกอล์ฟได้ยังไงยาย่า
ก็วันนั้นไปดูพ่อไดที่สนามไดค่ะแล้วก็
พ่อบ้ากอล์ฟว่างั้นสมัยก่อน
ค่ะ แล้วก็อยากลองเรียนบ้างเพราะว่าเหมือนตอนนั้นกำลังหากีฬาเล่นอยู่
ทำไมไม่ไปว่ายน้ำเทนนิสทำไมต้องเป็นกอล์ฟตอนนั้น7 ขวบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมทำไมถึงเป็นกอล์ฟ
ทำไม
เพราะว่าลองตีแล้วมันแบบสนุกดีค่ะ
ต้องเป็นกอล์ฟ มันดีนะได้อัดนะ
ใช่
แล้วตอนนั้นเคยเห็นเขาเล่นกอล์ฟกันไหมหรือว่าเคยดูกอล์ฟทางทีวีบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะเคยเห็นแต่พ่อได
เคยเห็นแต่พ่อไดร
ก็เลยลองขอตีบ้าง
ใช่
เออ
ตีโดนไหมลูกแรก
จำไม่ได้
<laughs> แต่ชอบล่ะก็คือว่าคุณพ่อเล่นกอล์ฟคุณแม่เล่นกอล์ฟด้วยป่ะคะ
ใช่ ไม่เล่นค่ะ
โอเค
เออพอเสร็จแล้วก็เลยอยากเล่น
ค่ะ
พอเล่นแล้วคุณพ่อสนับสนุนไหม หรือบอกว่าอย่าเล่นเลยลูกให้พ่อเล่นคนเดียวก็พอแล้ว
สนับสนุนค่ะ พ่อสนับสนุนค่ะ
สนับสนุนสิ
สนับสนุนนะ
ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มีโปรไหมตอนนั้นตอนเริ่มเนี่ย เริ่มยังไงคือพ่อสอนหรือว่ามีโปรสอนเลยคือเข้า เส้นทางของนักกอล์ฟเนี่ยเริ่มต้นเข้าไง
ตอนนั้นเหมือนเรียนกับโปรคนหนึ่งค่ะชื่อโปยา เรียนที่เดียวกันกับพ่อ
โปรชื่ออะไรอีกทีนะ
โปยา
โปรยาโอเคสนามไหนคะ คือต้องให้เกียรติหน่อยโปรยานะโปรยาจะดูอยู่
CG CGA ค่ะ CGA
อ๋อ
เอ๊ะ โปรพี่ชายพี่ก็อยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
น้องชาย
เออน้องชายอ่ะอยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
แถวแอร์พอร์ต
ว่างๆลองแวะไปหานะ
สิทธิศักดิ์นันทเทิม
สิทธิศักดิ์นันทเทอมอะโปรสิทธิศักดิ์
ครับ แล้วเขามีโปรเขาเก่งเอานั้นเริ่มต้น
อืมเออโปรสิทธิศักดิ์ไม่เก่งอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปให้คุยกับน้องชายผมโดยตรงแล้วกัน
<laughs>
<laughs> คราวนี้เนี่ย พอเริ่มที่จะเล่นตอน7 ขวบแล้วชักชอบเลยมันไปชอบจริงๆจังๆตอนไหนเพราะว่าตอนแรกก็ไปตีบล็อกแป๊กบล็อกแป๊กไปกับคุณพ่อใช่ไหมชอบจริงๆจังๆตอนอายุ7 ขวบเลยหรือว่าอีกสักปี2 ปีครับ
ประมาณสักปีสองปีค่ะตอนนั้นพอตีได้แล้วพ่อก็ไป แข่งค่ะ
พาไปแข่งเลย
ใช่
พ่อพาไปแข่งเลย
แล้วตอนนั้นก็ได้แชมป์ก็เลยแบบอยากตี
เดี๋ยวพาไปแข่งปั๊บได้แชมป์เลย
ไปแข่งคนแรกได้แชมป์เลย
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันส่วนใหญ่เนี่ยที่เรามาออกรายการนะ
เฮ้ย ส่วนใหญ่จะได้ที่โหล
ส่วนใหญ่ไปออกรายการเนี่ยได้แชมป์เลย
แต่นี่ได้แชมป์เลย รายการอะไร
แข่งกันกี่คน3 คน2 คน
ห้าคน
เออโอเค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 พอรับได้พอรับได้
<laughs> โอเค โอเคเด็กๆไปตีกันน่ะอายุ8 ขวบอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
อืม หลังจากนั้นก็ติดใจเพราะได้ถ้วยมา
ใช่หลังจากนั้นก็อยากชนะอีก
เออก็ อยากชนะอีกอยากได้ถ้วยอีกโอ
ค่ะ
คือ
้
จะเป็นนักกอล์ฟที่เก่งเนี่ยนะมันต้องกระหายที่จะชนะ
อืม
ผมบอกได้เลยผมชอบมากเลยหลานตอบแบบนี้อยากชนะอีกมีอะไรไหม
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะอยากไป LPGA ในทำนองนี้เดี๋ยวเราค่อยถามตรงนั้น
เออ
อยากชนะอีกแล้วคราวนี้อยากชนะทำไง คือ ลงเล่นจริงๆซ้อมจริงๆจังๆอะไรทำนองนี้เลยตอนนั้นก็คงประมาณทัก8-9 ขวบใช่ไหมครับ
ค่ะประมาณ
ตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อสนับสนุนเราก็อยากจะแข่งขัน
ใช่
ซ้อมเยอะไหมตอนนั้นเปลี่ยนยังโค้ชคนเดิมไหมหรือมีเปลี่ยนโค้ชบ้าง
ตอนนั้นน่าจะเปลี่ยนโค้ชแล้วค่ะ
เปลี่ยนโค้ชแล้ว แล้วก็มาเข้าโรงเรียน นี้เนี่ย American International อะไรทำนองนี้ขอโทษนะผมพูดไปผิดต้องตามหลานนะครับ ไปเข้าตั้งแต่เกรดอะไร
เพิ่งเข้าตอนเกรด5ค่ะ
อ๋อเมื่อปีที่แล้วประมาณว่าปีเศษโอเคนะนั่นคือก่อนหน้า
เพราะเห็นว่าเป็นโรงเรียนที่มีสอนกอล์ฟด้วยใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วถือได้
อืม
scholarship นะถึงแม้ว่าไม่ได้ full scholarship นะครับต้องอย่าลืมว่า
อ่า
โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆสหรัฐอเมริกาคือ
อ่า
ได้ส่วนลดค่าเรียนถือเยี่ยมเลย
ใช่ คือถ้าไม่เก่งเนี่ยเขาไม่ให้ติดหนี้หรอกแล้วเขาไม่ให้ ติดอันนี้นะตราของเขานะแล้วเขาก็ไม่มีส่วนลดในการเรียนให้หรอก
พี่พูดถึงเรื่องอะไรที่เดี๋ยวอ่านประวัติเสร็จปั๊บจะมีสปอนเซอร์มาติดเพิ่มเติมนะ
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยดูผลงานสิ
พวกกอเอี้ยอะไรทั้งหลายพวกนี้ตังทั้งนั้นเรามาดูผลงานกันหน่อยพี่อยากมาดูผลงานของหลานก่อนแล้วขณะที่เราคุยกันอยู่นี่นะครับเราก็จะให้ดูวงสวิงไปด้วยดูการซ้อมของหลานนะครับไปด้วยพี่จักรผลงาน
ธรรมดาซะที่ไหน อืม เนี่ย อืม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ได้มาชนะรายการสำคัญสำคัญที่ตัวเองภูมิใจที่สุดมีอะไรบ้าง
ก็มี TGA ค่ะ
ของ TGA
TG ของ TGA
โอเคเก็บคะแนนด้วย
แข่งที่ไหน
ที่กลางปีค่ะ
โอ้ไปนู่นเลย
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง กลางปรี
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นพี่
ฮะ
10
อายุตอนนั้นอายุเท่าไหร่
น่าจะ 11ค่ะ
11ประมาณสักปีที่แล้ว
ค่ะ
นี่
เฮ้ย รายการใหญ่นะ
นี่ ปีที่แล้วเดือนกรกฎา
ครับ
ได้ที่สามที่กลางปี แล้วพอมาเดือนสิงหา มาได้ชนะเลิศ ที่กลางปีเหมือนกัน โอ้ ตีเท่าไหร่ลูก
เคยไป
น่าจะตีบวก4 2 วัน
ประมาณนี้
บวกสี่สองวัน
ค่ะ
ที่ชนะเลิศเนี่ยนะ
สนามไม่ง่ายนะ
ค่ะ
สนามไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ก็เดี๋ยวดูสิเนี่ยเป็นไง
เนี่ยแล้วมาชนะเลิศที่นารายฮิลนารายฮิลก็ง่ายซะเมื่อไหร่แล้วก็มาชนะเลิศในเดือนพฤศจิกายนที่ กลางปีอีก โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่แปลว่าพัฒนาเร็วมากนะ
อืม
เพราะว่าเราเล่นจริงๆจังๆอาจสักประมาณสัก9 ขวบ10 ขวบแปลว่าปี2 ปีนี่เราเก่งเลยทั่วเยอะไหมที่บ้าน
เยอะอยู่ค่ะ
พ่อซื้อให้กี่ใบ
เออ
อ๋อไม่มีนะโอเค
ตอนที่เล่นดีที่สุดเนี่ยสกอร์ออกเท่าไหร่
ก็คือต้องช่วงนี้อ่ะไหนสกอร์เท่าไหร่ประมาณ
-2ค่ะ
-2นะครับ
<coughs> ใช่
ก็ถือว่าตี under นี่ไม่ธรรมดาตีทีแดง
แดงค่ะ
ระยะรวมเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณ 5,000 ถึง 5,500 อะไรประมาณ
ไม่ใช่สั้นๆนะ
ไม่สั้นไม่สั้นทีแดงก็ถือไม่สั้น
เออ
ก็คือว่าทีผู้หญิงเนี่ยนะครับอีกหน่อยโตขึ้นอีกนิดหนึ่งเป็นทีขาวแล้วคราวนี้
อืม อืม
โอ้เก่งเก่งเมื่อไหร่บ้านคราวนี้ไปเคยไปเล่นต่างประเทศบ้างไหม
เก่งมาก
ยังไม่เคยค่ะ
มันต้องคอยไอ้เก็บคะแนนอะไรของ TGA ด้วยใช่ไหม
นี่ได้ข่าวว่าจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะ
ไหนเล่าให้ฟังดิ
ที่สิงคโปร์ค่ะ
ทำไมจะได้ไป
เพราะว่าเก็บ
หรือเราไปเองยังไงคะ
คะแนน JGS ค่ะ
อือฮึ
แล้วจะไปเมื่อไหร่ลูก
ไปปลายปีค่ะ
ปลายปีนี้ไปเล่นที่ไหนเซนโตซา
ยังไม่แน่ใจค่ะ
โอ้ยังไม่แน่ใจโอเค
ก็คือพวกที่จะได้ไปแข่งขันพวกนี้จะต้องแข่งขันในประเทศของเราเองเก็บคะแนนนะครับไม่ใช่อยากจะไปแล้วไปได้
เออ แล้ววางแผนไว้ยังไง วางแผนซ้อมยังไงถ้ารู้สนามแล้ว สมมติว่ารู้สนามแล้วก็ต้องวางแผนฝึกซ้อม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วางแผน ในช่วงหนึ่งอาทิตย์อ่ะ ซ้อมยังไง
ก็จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตอนเช้าก่อนเข้าเรียนก็จะมีซ้อมหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
ค่ะ
ซ้อมอะไร
ซ้อมชิปกับซ้อมพัตค่ะ
โอเคลูกสั้นก็แล้วตอนบ่ายมีไหม มีซ้อมไหม
ไม่มีค่ะ แต่ว่าจันทร์พุธศุกร์ก็จะเข้าไปสนามไดให้โปรเช็คสวิงค่ะ
โปรของทีมของโรงเรียน
ไม่ใช่ค่ะเป็นโปรข้างนอกเป็นโปรข้างนอก
อ๋อโปรของเราเองโอเคไปเช็ควงสวิงหน่อย
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีฟิตเนสค่ะ
โอะไรขนาดอายุ12ต้องมีฟิตเนสแล้ว ฟิตเนสอะไรครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาในรายการนี้นะเจอเด็กหลานๆแต่ละคนนะ
อืม อืม
พูดถึงเรื่องฟิตเนสทั้งนั้นเลย
อืมทำอะไรบ้าง
อะไร12 ขวบนี่อะไรคะ
ก็ ทำร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้น
ทำยังไง วิ่งยกน้ำหนัก
เป็นฟิตเนสท่า ค่ะ
มันจะมีท่าของกอล์ฟไงตีไกลเท่าไหร่เพราะพี่จักรชอบถามมาเราทำฟิตเนสแล้วใช่ไหม
เออ
หัวไม่หนึ่ง
ตอนนี้ driver carry เท่าไหร่ลูก
carry 190ค่ะ
ใช้ได้ถือว่า
แล้วลูกกลิ้งอ่ะ
ถึงประมาณแบบ210ถึง220
เฮ้ยไกลนะอายุ 12นั่นเอง
ใช้ได้ อืมใช้ได้
คือใช้ได้เลยนะ
พอใจยัง
แล้ว
ยังค่ะคิดว่าไปได้ไกลกว่านี้
ยังนะ
ไกลกว่านี้อีกเยอะนะ
คิดว่าไปได้ไกลกว่านี้ อืม
ต้องบอกซะก่อน
อืม
อีกสัก2 ปีนี้ต้องมี250หรือเปล่าไม่รู้แต่ไปได้หมดเพราะกำลังทำร่างกาย
ใช่ อายุ 14นี่ carry ต้องอย่างต่ำต้อง22 22 22 23
เขาคงมีเป้าหมายแล้วชัดเจน
อืม
ก่อนจะไปจากนั้นเนี่ย ช็อตอะไรที่เป็นจุดแข็งของเรา ที่ทำให้เราชนะอะไรเนี่ย drive หรืออะไรลูกสั้นลูกพัต
ช็อต ช็อต approach ขึ้นกรีนค่ะ
เหล็กคมมากนี่คุยกันนอกรอบเมื่อกี้นี่
โอ้โหพวกเหล็กคม
บอกขอช็อตแรกขออยู่แฟร์เวย์อะ ช็อตสอง on แน่นอน
จริงเหรอเหล็กคมขนาดนั้นพัตต์ดีไหม
ค่ะ พัตต์ก็พอได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องพัตต์ดี
จำไว้เลยวันหลังต้องซ้อมจนกระทั่งเราสามารถบอกเลย พัตต์เยี่ยมมาก
เพราะว่า จะไป LPGA ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องพัตต์ดี
ต้องพัตต์เยี่ยมอ่ะ
ต้องพัตต์ดี ไม่งั้นไปไม่ได้
แม้กระทั่งทีมชาติด้วย
ทีมชาติด้วย
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ อ่ะ
ลูกพัตต์สำคัญ
ลูกพระ ลูกพัตต์สำคัญเราอยากจะไปเล่นกอล์ฟเป็นมืออาชีพไหม
อยากค่ะ
จริงเหรอ
จริง
อยากไป LPGA ไหม
อายุ 12 เนี่ยถามผมชอบทุกคนที่มาที่นี่มีความ
อยากค่ะ
แล้วคุยกับคุณพ่อวางแผนไว้ยังไง
ชัดเจน เออ
ถ้าจะไปถึงจุดนั้น
ก็ต้องตั้งใจฝึกซ้อมให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ
กะว่าจะ turn pro ประมาณสักอายุเท่าไหร่
คืออยากจะ turn คือเก่งแล้วอยาก turn pro เลยหรือเราอยากวางแผนไปเรียนต่อแล้วฝึกฝนต่อที่ต่างประเทศ
อันนี้
อยากไปช่วงอยากไปอันไหน
ยังไม่ได้คุยกันไว้ แต่ว่า ถ้าไปก็ได้ก็อยากไปประมาณช่วงอายุ16 18อะไร
ไปไหน turn pro
turn pro
16
ชัดเจนมากคือชัดเจนอย่างงี้ว่า ถ้าเก่งไปเป็นโปร เลยเอางี้ดีกว่า
turn pro
ค่ะ
ก็ต้องเล่นทัวร์ไทยแลนด์ก่อน
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ หรืออาจจะข้ามไปเล่นทัวร์ European เลยก็ได้
ก็ไม่แน่นี่ถ้าเผื่อว่าไป LPGA ได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องทำงานอีกเลยนะ ซื้อบ้านหลายหลังเลยนะ
ใช่
<laughs> แล้วโรงเรียนเขาต้องประกาศด้วยนะไป LPGA โอ้มีสิทธิ์มีความชัดเจนอยากไปขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ตื่นเช้าตื่นกี่โมง
ก็ปกติถ้าไปโรงเรียนตื่นตี 5:50ประมาณนี้
6 โมงโอเค
6 โมงประมาณ
ต้องตี 4:30ตื่นแล้วนะถ้าเผื่อเราจะไป LPGA คือไม่ใช่ขอให้ไปก่อนแล้วค่อยตื่นตี 4:30ไง
นักกอล์ฟเนี่ยบางคนเนี่ยที่เขาเล่นกอล์ฟแบบมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาซ้อมตั้งแต่ตี
ตี 4:30ต้องตื่นละ อืม
5ถึงทุ่มหนึ่ง ทั้งวันอยู่กับกอล์ฟ
อืม
ไม่ทำอะไรเลย
อืม
ชีวิตของนักกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นไทเกอร์หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักกอล์ฟระดับโลกทุกวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมุ่งมั่นจริงๆถ้าเราไม่มุ่งมั่นจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
เราไม่มีทางที่จะสู้เขาได้ในระดับโลก เพราะว่าเก่งๆทั้งนั้น ยิ่งทุกวันนี้มีเกาหลี มีญี่ปุ่น มีจีน โอ้โห แล้วฝรั่งอีก ฝรั่งทั้งยุโรปทั้งอเมริกา ไม่ธรรมดา แล้วพวกนั้นรูปร่างดีกว่าเรา แต่ถ้าวงสวิงเราดี เราตีได้ระยะมาตรฐาน แล้วลูกสั้นเราดี ลูกพัตต์เราดี เราไม่ต้องกลัวใครหรอกในโลกนี้
สรุปว่าในใจเราเนี่ยเชื่อว่าเป็นไปได้เราอยาก turn pro
ใช่ค่ะ
ไม่ชัดเจนมากเลยคือหลายคนอาจจะไป college ก่อนเนี่ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอแล้วคุณพ่อว่าไงบอก ไม่เรียนนะเรียนหมอเรียนอะไรไม่เอานะ turn pro
Turn pro
เนลลี่คอด้าก็ไม่ผ่าน college ครับ ขอโทษ
ใช่ ทุกคน
นักกอล์ฟไทยหลายคน turn pro เลย make money
นักกีฬาต่างประเทศเรียนหนังสือถึงระดับหนึ่งแล้วก็หยุดเรียน
<laughs>
มุ่งมั่นไปทางกีฬาอย่างเดียว
คือแล้วแต่ทิศทางแต่ละคนแล้วก็เป็น
แล้วแต่ทิศทางแต่ถ้าหนูเรียน
ดี
เก่งๆระดับไปหมอไปอะไรต่ออะไรได้นี่ก็ต้องคิดหนักนะคะ
ค่ะ
ไม่เอาหมอหรอก
เดี๋ยวนี้หมอเยอะแล้ว
LPGA ชนะรายการเดียว
เออ ชนะรายการเดียวก็เพียงพอแล้ว
โอ้ชัดเจนมาก
รวยเลย
รวยเลย
อย่าลืมนะ ตี 4:30ต้องตื่นแล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปถ้าบอกพูดอย่างนี้ถ้าบอกว่าแค่เก่งในประเทศไทยโอเค ตี 5ได้
แล้ว
ถ้าเผื่อเก่งในสนามพวกเพื่อนในสนามก็ตื่น6 โมงเช้าได้ อันนี้จะ LPGA
ครับ
ตี 4:30
และที่สำคัญ mental game หนูต้องไม่กลัวอะไรทั้งนั้น กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทายทุกอย่าง
ชัดเจนชัดเจนน้องยาย่าสุดย่า
น้องยาย่าเอ้าบอกแฟนคลับหน่อยลูก
ยาย่า กล้องอยู่ตรงนั้นนะ มีแฟนคลับดูอยู่ มี ครูบาอาจารย์ที่เขาเก่งขึ้นมาเขาให้ scholarship 100%เลย คอยดูอยู่และ ที่สำคัญคือสปอนเซอร์ด้วยอีกหน่อยจะมีติดตรงนี้เนี่ย
อีกหน่อยเต็มเลยนะเดี๋ยวนี้ก็อนุญาตให้ติดได้แล้วสำหรับสมัครเล่น
นะครับ ผมบอกได้เลยรายการนี้ มีสปอนเซอร์ดูเยอะนะเพราะชอบไงยาย่า
เออ
ฝากหน่อยแล้วก็จะติดตาม เราได้ทางไหนด้วย ฝากให้เชียร์ด้วยนะ
ค่ะ ก็ติดตามหนูได้ที่ IG ค่ะ yaya_bunyanuch ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ บอกหน่อยให้ช่วยเชียร์หน่อยสิ บอกหน่อยบอกให้ติดตามและช่วยเชียร์ด้วยนะ
ค่ะ ก็ติดตามค่ะ แล้วก็ช่วยเชียร์ผลงานหนูค่ะ ที่กำลังที่จะแข่งค่ะ
อืม
ยาย่าฝากเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งให้ตามเชียร์ yes
You can follow my Instagram yaya_bunyanuch.
นี
อืม่ นี่ติดทีมชาติวันไหนมาทวงลุงนะ ลุงจะพาไปกิน MK
<laughs>
ชอบไหมเคยกินที่ MK ไหม
เคยกินค่ะ
ชอบอะไรชอบเป็ด
ชอบซุป
<laughs> ชอบสูงโอเค
สุดยอดสุดยอดครับ
โอเคสุดยอด
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณว่าให้เกียรติรายการของเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตอนยาย่า